ช่วงนี้หน้าหนาวนะครับ อากาศเย็นเป็นหน้าที่ โชคเก้าชั้นเนี่ย ถือว่า แสดงศักยภาพในเรื่องของสีสันได้ดีที่สุดนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าไม้โชคเก้าชั้นที่เรามีอยู่นะครับ สีสันจะดีแค่ไหน ฟอร์มจะสวย ยังไงบ้าง นอกจากในเรื่องของอายุนะครับ ก็ยังเป็นเรื่องของฤดูกาลด้วย เพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยเป็นหน้าที่ โชคเก้าชั้น จะออกสีได้ดีที่สุดครับ แต่เป็นเพียงแค่ ปัจจัยส่วนหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้โหหน้าหนาวแล้วทุกต้นจะต้องสีสันสวยงามนะครับ มันต้องมีเรื่องของสายพันธุ์ เรื่องของขนาด เรื่องของอายุเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอะแต่เอาเป็นว่าหน้าหนาวเป็นหน้าที่ ดูสีโชคเก้าชั้นได้ดีที่สุด มาครับ วันนี้พี่เลอาจจะไม่ได้มาพูดแค่เรื่องสีสันอย่างเดียว วันนี้สำคัญมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เลี้ยงโชคเก้าชั้นแล้ว ต้องการขยายพันธุ์ นอกเหนือจากเมล็ดที่เราพอทราบกันอยู่แล้วเนี่ย มันมีเรื่องของการยกยอดด้วยครับ มาดูเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการยกยอด แล้ว มาดูว่าทำยังไงจะให้หน่อหรือตาที่แทงออกมาเนี่ยเกิดขึ้นได้ดีครับ เดี๋ยวมาดูกัน โชคเก้าชั้นขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด อันนี้ใครๆก็ทราบนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่พวกเราก็น่าจะทราบอีกเช่นเดียวกัน นั่นก็คือการขยายพันธุ์โดยการยกยอดนะครับ โดยการยกยอด วันนี้พี่เลจะมาพูดเรื่องนี้ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณข้อมูล ดีๆจากอาจารย์ปู้นะครับ อาจารย์ปู้เป็นเพื่อนที่ชอบต้นไม้ด้วยกัน มีอะไรก็ปรึกษากัน วันหนึ่งนะครับ พี่เลก็ทำคลิปเรื่องการยกยอดลองให้ดูต้นนี้ก่อน นี่คือสภาพไม้โชคเก้าชั้นที่เรายกยอด อันนี้เพื่อนๆน่าจะทราบดีเนาะ ก็คือการยกยอดเนี่ย ก็คือการขยายพันธุ์ ชนิดหนึ่ง เจตนาเราก็คือการที่เราจะมี สายพันธุ์ที่ตรงตามกับ ต้นตอ คือมันจะต่างจากเมล็ด เมล็ดนี่ต้องลุ้นเอานะครับ เพราะว่ามันเกิดจากลูกผสม แต่การยกยอดเนี่ยจะได้สายพันธุ์แท้ๆนะ สวยหรือไม่สวย ก็ต้องมาลุ้นกับหน่อที่แทงมาใหม่ด้วย แต่แค่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ที่เขาจะตรงตามกับต้นแม่นี่ค่อนข้างสูงเลย 80-90% เลยนะครับ ทีนี้เทคนิคที่อยากจะมาคุยครับ อันนี้สำคัญมากๆเลย เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่เป็นปัญหานะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่ครับคือโชคเก้าชั้นไซส์ใหญ่พี่เลใช้คำนี้ละกันเนาะอายุเกิน1ปีขึ้นไป ก็มองว่าเฮ้ยเรามีแค่ต้นเดียวทำยังไงเราถึงจะมียอดหรือว่ามี สายพันธุ์ที่ตรงตามกับต้นตอเนี่ยเพิ่มเติมพี่เลก็เลยตัดสินใจยกยอดนี่ฮะสภาพยกยอดไปแล้วแต่ประเด็นคือผ่านไป2เดือนก็แล้วนะครับจะเข้า3เดือนก็แล้วหน่อยังไม่มานะครับหน่อยังไม่มาก็เลยไปปรึกษาอาจารย์ปู อาจารย์ปูก็แนะนำว่าทุกครั้งที่มีการยกยอดนะครับทุกครั้งเลยนะ ที่มีการยกยอด ควรจะแต่งราก ของต้นตอ ให้โล่งและสะอาด พี่เลก็ได้ ทำการนั้นอย่างเร่งด่วนปรากฏว่านี่ครับ หน่อที่เรารอที่ลุ้นว่าเมื่อไรจะเกิดเนี่ยเขาถูกเบียดนะครับถูกบังด้วยราก สังเกตเลยว่าทำไมสภาพหน่อมันถึง บิดเบี้ยวได้ขนาดนี้เพราะก่อนหน้านี้เนี่ย นี่ฮะด้านบนนี้รากบดบังเขาเต็มไปหมดเลยนี่ พอรู้ข่าวอย่างนี้แล้วไม่พลาดที่จะมาบอกเพื่อนๆหากเพื่อนๆท่านใดทราบอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นการตอกย้ำอีกทีละกันส่วนใครที่ยังไม่ทราบ ยกยอดแล้วหน่อยังไม่แทงไปดูซะนะครับว่ารากส่วนไหนที่ มันบดบังตาหน่อเพื่อที่จะไม่ให้เกิด เนื่องจากที่ผ่านมาหลายๆครั้งที่มีการยกยอดโชค9ชั้นนะครับ เราจะสังเกตว่าก็จะมีหน่อแทงแบบนี้มาปกติแต่ลืมไปว่า หน่อที่แทงมาเนี่ยเป็นหน่อที่อยู่ด้านบนอยู่แล้วดังนั้นจึงไม่ค่อยมีปัญหา จะตัดแต่งหรือไม่ตัดแต่งเนี่ยหน่อก็มาเนี่ยถ้าเป็นเคสนี้ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ดังนั้นวันนี้การรู้เทคนิคเล็กๆน้อยๆตรงนี้มันทำให้เรา ทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็ มีความ ประสบผลสำเร็จกับการที่ว่ายกยอดแล้วจะได้หน่อสวยๆแบบไม่ต้องมานั่งรอลุ้นหรือ ทำให้หน่อที่ จะแทงออกมาใหม่เนี่ยเกิดการผิดพลาดหรือว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยอาจจะทำให้เราเสียตาหน่อนั้นไปเลยก็ได้ถ้าเราไม่รู้เทคนิคนี้ วันนี้ถือว่าเอาเทคนิคดีๆมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะครับถ้า ใครอยากคอมเมนต์หรือว่าแนะนำอะไรเพิ่มเติมยินดีเสมอนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจกับช่องเจเรรีแลคซ์ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันว่าพอได้หน่อแบบนี้แล้ว ได้หน่อแบบนี้แล้วจะต้องทิ้งไว้นานแค่ไหนถึงจะทำการแยกและถ้าไม่แยกจะเกิดอะไรขึ้น คลิปหน้าเจอกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ โชคดีมีความสุขครับ